สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ลูกค้าส่งมาเคลมนะครับ อาการของมันก็คือไฟติดตลอดเวลานะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ ไฟติดนะครับ ปกตินะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟจะดับและชาร์จพลังงานนะครับ จะมีไฟกระพริบสีแดงๆตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไฟไม่กระพริบนะครับ เดี๋ยวเราแกะซ่อมกันเลยนะครับ วิธีแกะนะครับ โคมไฟรุ่นนี้นะครับ ไม่มีน็อตนะครับ เราต้องงัดแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ เปิดมาก็เจอสาเหตุเลยนะครับ นี่นะครับ สายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์หลุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการบัดกรีกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการบัดกรีสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยนะครับ กดสวิตช์ไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงในตอนกลางวันนะครับ หลอดไฟจะดับและชาร์จพลังงานนะครับ ตอนนี้มีไฟกระพริบแล้วนะครับ คว่ำแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดเปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์มืดไฟติดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ